โอ้โห ยาวเลยครับ สวัสดีครับ ที่เราสู่รายการKikkokGamer ผมชานินนะครับ แล้วก็ผมมีเสียงสวรรค์เป็นคุณแทนนี่คุงนั่นเอง
อ้าวกูร่วมเสียงสวรรค์ไม่ได้เหรอ
แล้วก็คุณ ขี้หมานะขี้หมาแหลกไง ขี้เมล่านะเขาอยู่ข้างๆผมเนี่ยครับ
ฮัลโหลเอากูมาให้เกียรติกูมั่ง
อ๋อเหรอครับ ขอโทษ วันนี้ก็ นานแล้วครับสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้เล่นเลยครับไปซ้อมลูกเสือก็ เดี๋ยว นะ รื้อฟื้นความทรงจำแป๊บหนึ่งนะ กดยังไงวะ ไม่ทันไหนทันไหลเลย ลืมแล้วว่ากดยังไงเอา โอ้โห ครับผมจะมีเรื่องเล่าในกองลูกเสือนะครับ ก็ปิโป้วันหนึ่งอ่ะ ใครเป็น รอดอก็อาจจะได้กินแบบนั้นปิโป้อันเดียวทั้งกองเอาดิ จริงๆครับ ลูกเสือกองพิเศษที่ถึกอะไรนะไม่ได้ออกของแท้ง คือเป็นแบบฝึกคักฝึกแหน่นะฮะ โยนทิ้ง กดยังไงวะ ตามต้นไม้ อันนี้ PM โอ้โหบ่ายสองนี่เมื่อวันนอนดึก มากตัวละครของเราช่างน่าสงสาร เฮ้ย เนาะไม่ได้ครับเรา จะลืมไม่ได้หรอก เวลาแสนสุดพิเศษที่เรียกว่าการหมอ
ให้เวลาเก็บดอกไม้อีกแล้วล่ะครับทุกคน วันนี้เราก็ไปเก็บดอกไม้กันที่เดิมนะครับ บางคนก็สงสัยว่ามันพูดอย่างนี้ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็อยากพูดอ่ะมีปัญหา
ก็พูดสักหน่อยนะ เก็บ เข้ากระเป๋าไงเนี่ย โอ้ control I have the flower.
บายบาย สวัสดี ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ
555บวก
อะไรนายจะไปแล้วเหรอนาย
เออเออเออ
นายจะไปแล้วเหรอนาย
เออ อะไร
รีบไปเถอะ
มันคือมีแมปนี้ด้วย
โอ้ภาค Back to the Nature ไง นั่นลาวจริงเลย หลังเขาแล้วหลังเขาแล้วเขาว่าหลังเขา
ลาวมี 4G
ตอนนี้ถอดแบบด้านล่างหน่อย
ดูมันมุกมันครับดูมุกมันน่าเกลียดน่ากลัว ได้ยินทีนี้สะอึกเลย
สะอึกเลยเหรอ
อ่ะครับครับผมไม่มีอะไรจะขายให้จริงๆครับขอโทษนะครับแซก
พรุ่งนี้เราได้เล่นกับเหนือแน่เลยเหนือกับพี่อ่ะอยู่บ้านกันครบเลย
อุ้ยถุงยาง
คนมาถุงยางอะไรแถวนี้นั่งลงดีๆแล้วมาดูผมเล่นซะดีๆอ่ะ
อะไรนกอะไรเกี่ยวกับนกกระจอกเทศของเมนูจากนรกอ่ะ นกกระจอกเออ
โอ้ไข่มด
นะ
เป็นอย่างนี้มึงนะ
อ๋อเป็นไร
อย่างนี้มึงนะไม่อยู่เป็นเพื่อนกูอ่ะ
อ๋อบอกพ่อกูแล้วเนาะ
พอมาค่อยไป ตามหม้อถึงบ้านเอา
มึงเข้าบ้านผู้หญิงเหรอ
ไม่ ทำไม ที่คนนั้นไม่อยู่วะ อะไรวะแทนนี่คุงทำไมคุณต้องโชว์หน้าจอเลย ไม่เหตุการณ์อะไรวะ
18+ แคมฟ็อก
แล้วก็ What
Hello how the farm
เด
farm fly
ี๋ ยวขอแป๊บหนึ่งครับลืมกดถ่าย
รีบกดถ่าย รีบกดถ่าย นี่มึงไปโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ช่างเถอะไม่โอ้ช่างมันครับเกิดอาการมึนๆเนี่ยรู้สึกมึนหัวนิดหน่อย
เราเบลอเราเพื่อนเราเบลอแล้ว
เดี๋ยว
นั่นกูทำหน้าตาอย่างนี้ ที่อยากจะเนนโรกินนะมึง
อะไรครับคุณอะไรมันอะไรในโนจินอะไรของคุณ
โอ้ย
คุณขี้มาเลย
คุยนู่น
เออว่ะเกือบ ลืม
What's wrong อ่ะ
มึงเอาถุงยางนี้ไปใส่ดิเนี่ย ได้ยินไหมได้ยินเสียงไหมว่าถุงยาง
ยางห้าเลยครับ
บ่ายสอง
อะไรครับ
อะไรไม่รู้
อาบน้ำ
อย่า
อาบน้ำดำหัวสงกรานต์
ไปแกล้งเขาทำไมอ่ะ
สงกรานต์
สงกรานต์แล้วเหรอ
เข้าข้างหลังเลย
ไม่เรา
ไอ้เชี่ยเอาน้ำไปใส่ผู้หญิงมึงฉีดน้ำใส่ผู้หญิงอย่างเงี้ย
เทน้ำใส่ไปไม่ใช่ฉีด
อ้าว
ตึบเลย
อ้าวไปแล้วครับสวัสดีครับ
ไม่อยู่เป็นเพื่อนกูก่อน
จานินครับ
มาเดี๋ยวอันนี้มึงจะมาฟัง
เออจานินครับอันนี้ครับเดี๋ยวคุณเอาไปโรงเรียนนะเพราะผมจะไปทำมัน
ฮะ ตอนนี้ 6:20 ครับ
เอา เราเห็นเราก็ตกลง
6 โมงในเกมผม 6:30 แล้ว ครับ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  ครับครับพี่ครับขอโทษครับ ถ้าคิดถ้าคุณผู้ชมเห็นผมพูดคนเดียวก็ผมคุยกับคุณแทนนี่อยู่นะครับ อย่าได้ตื่นตระหนกไปนะ ไม่ มันไม่ได้เสียงในเกมอ่ะ ก็บอกแล้วว่า Windows เรามัน นะ XP อ่ะ ก็เดี๋ยวรออัพ Windows ก่อน นะครับ อดทนไปนิดหนึ่งนะ ไม่โยนทิ้ง นี่ คราวนี้เวลา 6:30 นะทำไมไม่ได้เคารพธงชาติเลย ปวดคอนะครับปวดคอ ตาเราเวลานอนแล้วหมาน้อยเพื่อนน่ารักของเรา ก็ยังน่ารักเหมือนเดิม ใช่ไหมแทนนี่ ใช่ไหมคุณแทนนี่ รดน้ำปูพรมบนเอาทำไมกูนอนไม่ได้เอา
กดไดอารี่ดิครับ
อะ
ทำไม
อ๋อลืม ทำไม แดกอัพ
ไปเล่นกับแทนนี่คงสิครับ
ปิ้วปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ด
วันนี้ทำไมครับ
วันนี้ก็นะ เนี่ย
เล่นกับแทนนี่คงนะครับ
เดี๋ยว วันนี้ก็อาจจะแคสนิดเดียวแล้วก็เป็นยังไงอ่ะมันไม่ใช่มันไม่ได้คนไม่ค่อยได้ feel เท่าไหร่แต่ว่าปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะอะไรอ่ะ มันจะหมด feel ในการถ่ายซะก่อน ก็เลยต้องจำเป็น
แบบว่าง
มันเป็นหน้าที่ เฮ้ย มันเป็นหน้าที่
แม่ปลูกเยอะจังเลยนะเนี่ย
โดด โดดอย่าให้ได้ ดู
คุณคิดมาแหละเขากลับบ้านแล้ว
ครับคุณแทนนี่คุงเขาจะเล่าเรื่องราวเผาคนในกลุ่ม KKG KikkokGamer ของเราฮะว่ามา
ไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
ครับ อ๋อแทนว่าไหมอ๋อครับ
เหมือนจะได้ยินแต่ก็ไม่ได้ยินนะ
ยิ้มฮะ
คุณเฟลมากเลยนะครับ น่ะเฟลอีกแล้ว <laughs> วันนี้ผมไม่กอดละ
อ่ะแค่นี้เหรอ
โดดอย่างนี้ แน่นๆ โอเค เนี่ยกระโดดไปโดดมาเล่นท่ายากนะเนี่ย
อืม
เอามาซ้ำทำไม
น้ำหมด โทษ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
แหลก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 
แหลกแหลกครับแหลก
น้ำมีหมดอยู่แล้ว เพิ่งรู้นะครับ
อืม
ก็ลดได้แปลงหนึ่งพอดี เป็นไงเรื่องราวเป็นไงบ้างครับ ไม่ได้ฟังเลย
อ๋อเช็ดเหงื่อแล้ว
เรื่องราวในอะไร ก็เกมเมอร์อะไรเป็นไงยังงงๆอยู่เลย
มาผมสำหรับคุณผู้ชมนะครับผมจะสรุปเรื่องราวแบบคร่าวๆได้ใจความให้ ลิ้นพันให้ฟังนะครับเรื่องที่แทนคุณแทนนี่เขาเล่ามาเป็นเรื่องเกี่ยวกับโจ๊กไม่ใช่ <laughs> ถามว่าโจ๊กคืออะไรแล้วโจ๊กก็คือแก้วน้ำนะโอเคเข้าเรื่องของคุณแทนนี่คุงต่อ
จบคือเดียวแล้ว
คือคุณแทนนี่คุงเขาบอก คุณอิ่วอ่ะ GOR เขายืมแรงคุณแทนนี่คุงครับให้ไปช่วยแข่งฮอนพนันกัน50 ทูแล้วก็รอ2 วันแล้วยังไม่ได้แข่งว่างั้น
อ๋อ
อ๋อไม่ได้แข่ง นัดไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้วอะ นัดไว้ตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วครับเขาบอกมาอย่างนั้น บ้าไปแล้ว
ปลายเดือนที่แล้วเป็น
เอา เด็ดดอกไม้ไม่ได้เก็บดอกไม้เด็ดดอกไม้
แล้วเป็นไงอยู่ครับ เรื่องราวอะ
เราก็สักประมาณ เดี๋ยวเพื่อความอนุรักษ์ความเป็นไทยในท้องถิ่นของเราสักประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 2 โมงครึ่งพูดภาษาอีสานทั้งคลิปนะ อีก10 นาที
<laughs>
<coughs> จาก intro ก็น่าจะรู้แล้ว intro ใหม่นะ เมื่อคุณเห็นก็โอเค
ยังไม่เห็นอ่ะ
เอ้ยบ่ายสิไม่ใช่บ่าย 2นะ อัน บัดนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับมันก็บ่ายโมงอันเอ้ย ที่มันเว้ายากเนาะมาที่นี่นะ ว่าอีสานแคสเกมมันก็ลำบากคือกันได้อนะ แคสไปแคสไปมันก็ติดขัดเล่นพันกันโอ้จักอีหยังเอาสิบ่าย 2แล้วเว้า อยู่ 2-3 ประโยคนึงโอ้งึดหลาย จักอีหยัง
เราดอกไม้ไม่ตั้งแต่ว่าเอดีใช่ไหม
ก็เป็นอย่างครับเดี๋ยวอ่าน คันหน่อยสิแล้วค่อยเสีย เพิ่มเวลาให้เป็นบ่าย 2 โมงครึ่ง 2 โมงครึ่งนะจ๊ะ
ไม่
คันสำเนียงก็ผิดพลาดอะไรก็เสียก็ขอโทษด้วยนะ
แต่นี้ก็บ่าย 2
มออย่างเดียว
<laughs> แล้ว
แล้วก็มาหาจีบผู้สาวแซวสาวไปเรื่อยๆนะฮะ จะได้ใจของ เธอผู้นั้นไป นะครับผม
มันดูยังไงอ่ะ
อันคุณมัตเตคูครับคุณอยู่นั่งอยู่ข้างๆผมมือปะซอยกันอย่างกันเลย
ดูสกายนะครับผมที่ไหนครับ
เอ้ากลายเป็นบูสกายจ้อย แล้วมันนี่ผมมาให้จังเนี่ย โอ้ทุกคนเริ่มหนีผมไปหมดแล้ว 2 โมงครึ่งแล้วก็ขอจบการว่าอีสานเป็นสิ่งซ้ำนี่นะครับผม นะครับ นะ เป็นไงครับคุณแดนนี่คุงขอคอมเมนต์ ขอโทษ เวทกล่อง เดี๋ยวผมจะลองฟังดู นะ ไหนพวกไม่รักท้องถิ่นอยู่ขอนแก่นเกิดขอนแก่นเชอะพูดอีสานไม่ได้ มากนะฮะ ซิมเพิลครับ นะเราเดี๋ยวผมจะเป็นล่ามแปลภาษาเทพของคุณแทนนี่คุงให้ฟังครับอ่ะพูดมา ไม่เป็นไรแล้วครับ โอ้ย5 ขวดตับมึงเอ้ยวะ งึดไหล เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยางไก่ว่าวเพลินขอโทษ เอามีเลด เดี๋ยวนะ คันตา โอ้ย 10:30ครับ ผมยังมีเรื่องเล่าอะไรอีกเยอะนะ งืม โยนโยนโยน หุ้ยแซกวันดี แซก the secret weapon yeah สำหรับวันนี้ผมว่าลาแหละครับ มันไม่ใช่ฟิลเลยอ่ะ ก็ถ้าวันนี้ก็ไม่ชอบก็ กด dislike ไปไม่ได้ว่ากันนะฮะ หรือคอมเมนต์อะไรไว้ก็ได้อย่า dislike ขอร้องเห็นแล้วมันเจ็บปวดกระดองใจฮะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วก็ bye bye ครับ